สิ้นสุดการรอคอยของแฟนละครคู่ขวัญในตำนาน ล่าสุดเคนธีรเดชจับมือแอนทองประสมกลับมาทวงบัลลังก์คู่จิ้นคืน สิ้นสุดการรอคอยของแฟนละครคู่ขวัญในตำนาน เคนธีรเดชซุปตาตัวพ่อและซุปตาตัวแม่ แอนทองประสม original คู่ขวัญ number one ของวงการละครไทยที่สร้างความประทับใจมาแล้วมากมาย พีคสุดๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นคู่ขวัญที่พาเหรดกันโกยทั้งอีเวนต์ พรีเซนเตอร์ และเดินสายรับรางวัล สร้างตำนานที่เจเนอเรชั่นยุคนั้นกรีดห้างแตก สู่การกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี ละครแห่งความคิดถึงซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผู้จัดตัวแม่หน่อยบุษกร แห่งค่ายซิติเซนเคนช่องสาม ขอสานฝันความตั้งใจ โปรเจกต์สามีสุดที่เลิฟ เคนธีรเดชนั่งแทนผู้กำกับครั้งแรก วางบทและควบคุมการทำงานด้วยตัวเองทุกขั้นตอน เพิ่มความเวอร์วังด้วยการรวมซุปตาของวงการบันเทิงมารับเชิญไว้มากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการละคร นำแสดงโดยเคนธีรเดช แอนทองประสม และคู่จิ้นนิวเจน มีนพีรวิทย์ และมินรัตวี พร้อมนักแสดงมากสีสัน เหมี่ยวปวันรัตน์ เบนชลาทิศ แจงวราพร โอ๊ตปราโมท แอมแปร์สุธาทิพย์ และอื่นๆ พร้อมด้วยซุปตารับเชิญร่วมกว่า ห้าสิบ ชีวิต ความตั้งใจกับการทั้งเล่นและกำกับเอง เคนธีรเดชเปิดใจว่าโปรเจกต์นี้เป็นความคิดและไอเดียของผมที่ได้คิดไว้ช่วงที่เจอโควิดหนักๆ อยากทำละครที่เป็นละครที่เราฝันไว้ ก็เลยคิดพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมา ไปปรึกษาพี่เอกลิขิต เขียนบทคือมาจากตัวตนของคุณแอนเลย แล้วก็เอาไปเสนอทางช่อง ตอนแรกก็ลุ้นมากว่าแอนเขาจะตกลงรับเล่นเรื่องนี้ไหม เพราะเราเขียนบทมาเป็นตัวเขาเลย เขียนมาสามตอน ส่งให้เขาคิดเหมือนกันว่าถ้าเขาปฏิเสธก็คงไม่ได้ไปต่อ เพราะในใจเรามีเขาคนเดียว จนเขารับเล่นก็ดำเนินงานต่อในไหนเราก็พล็อตเรื่องขึ้นมาเองแล้ว ก็คิดว่าทุกอย่างมันอยู่ในหัวเรา ก็กำกับเองเลยดีกว่า หวังว่าจะออกมาโดนใจแฟนละครนะครับ ด้านนางเอกคู่ขวัญ แอนทองประสม สร้างเซอร์ไพรส์สานฝันแฟนๆ เล่าที่มาที่ไปของละครเรื่องนี้ว่าเราเห็นความตั้งใจของเคน เราไม่ปฏิเสธงานเพื่อนทันที เขาเป็นคนตั้งใจและทุ่มเทกับละครเรื่องนี้มาก ทำการบ้านอย่างหนักและมีเทคนิคใหม่ๆ มาใช้ในละครเรื่องนี้มากมุมกล้อง เทคนิคกล้องเขาดีมาก เพราะเขาเรียนด้านภาพยนตร์มา เขาก็มีของนะ แล้วเขาก็เต็มที่ที่ปล่อยของกับเรื่องนี้มาก เรามากอง เราก็สนุกนะ เขามีแขกรับเชิญ มีอะไรมาให้เราลุ้น เราตื่นเต้นตลอดเวลา การกลับมาของเราสองคน หวังว่าจะทำให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงผลงานของคู่เรา ปิดท้ายที่สี่ภรรยาตัวแม่ หน่อยบุษกรที่ปลื้มปิ่มสุดๆ เห็นถึงความตั้งใจการทำงาน ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเต็มตัวครั้งแรกของสามีสุดที่เลิฟ เรื่องนี้เขาจริงจังมากนะ ทำเองทุกขั้นตอนเลย แรกๆยอมรับนะเรามีกังวล คิดว่าเขาจะไหวไหม แต่พอเห็นการทำงานของเขา เรายอมรับเขาเลย ก็เป็นกำลังใจให้เขาหลังบ้าน คอยเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำ หาของอร่อยๆให้ทาน เพราะเขาแทบไม่มีเวลาพักเลย คือทำงาน เจ็ด วัน ถ้าวันไหนไม่มีถ่าย เขาก็ยังต้องไปดู location ไป block shot คือทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายด้วยตัวเอง ฝากให้ทุกคนติดตามทุกคืนวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ครั้งแรกทั่วประเทศ วันพฤหัสบดีนี้ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus